จะแสดงตำนาน แห่ง อังคุลิมาลปริต คือพระปริต เกี่ยวแก่เรื่อง พระองคุลิมาลต่อ ได้ แปลความใน อังคุลิมาลสูตร ไปตาม พระบาลี ตั้งแต่ต้น จนจบแล้ว และได้อธิบาย ความ เกี่ยวแก่ ที่ท่านพระองคุลิมาล ได้กล่าวอุทาน ในขณะที่ท่านนั่งเสวยวิมุตติสุข คือความสุขอันเกิดจากวิมุตติความหลุดพ้น และได้แสดงความบางข้อ ในคาถาอุทานของท่าน เกี่ยวแก่ ที่ว่า บริโภคโภชนะไม่มีหนี้ จะได้แสดง เรื่องของท่านต่อ คือเรื่องของท่านนี้ ก็น่าคิด ว่าท่านเมื่อเป็นโจร ได้ฆ่าคนเป็นอันมาก แต่ทำไม จึงได้ มาบวช และ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ คนที่ ทำกรรมบาป หยาบช้ามาก ฆ่าคนเป็นอันมาก ไม่น่าที่จะ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ ในข้อนี้ ก็จะต้องกล่าว ถึงหลัก ทางพุทธศาสนา ที่ท่านแสดงไว้ ว่าบุคคลเช่นไร สำเร็จได้ บุคคลเช่นไรสำเร็จไม่ได้ บุคคลที่สำเร็จได้นั้น ต้องเป็นจำพวก ที่เรียกว่าเวเนยยะ อันแปลว่า ผู้ที่พึงแนะนำได้ ดังที่ไทยเราเรียกว่าเวไนย หมู่แห่ง บุคคลที่พึงแนะนำได้ เรียกว่าเวไนยนิกร ก็ได้แก่บุคคล ที่ เป็นผู้มีสติปัญญา อยู่ในระดับ ต่างกันสามจำพวก คือผู้ที่มีสติปัญญาไว ฟัง แต่เพียงหัวข้อธรรมะ ที่ยกขึ้นแสดง ก็รู้ได้ทันที เป็นจำพวกที่หนึ่ง บุคคลจำพวกที่ เมื่อยกหัวข้อขึ้นแสดงแล้วต้องอธิบาย จึงจะเข้าใจได้ ก็เป็นจำพวกที่สอง บุคคลจำพวกที่ เมื่อยกหัวข้อขึ้นแสดงแล้วต้องอธิบาย และอธิบาย หลายๆหน ดังที่เรียกว่าพร่ำสอน บ่อยๆ จึงจะเข้าใจได้ ก็เป็นจำพวกที่สาม สามจำพวกนี้ สำเร็จได้ ส่วนอีกจำพวกหนึ่ง เป็นผู้ที่มีสติปัญญาทึบมาก แนะนำเท่าไรก็ รู้ไม่ได้ นี่เป็นจำพวกที่สี่ ที่แปลว่าสอนให้สำเร็จไม่ได้ ท่านแสดงบุคคลไว้สี่จำพวกดังนี้ ก็มุ่งทางปัญญา ที่จะรู้ธรรมะได้หรือไม่ได้ เป็นที่ตั้ง สามจำพวกข้างต้นนั้น มีปัญญาที่จะรู้ธรรมะได้ ก็เรียกว่าสำเร็จได้ อันหนึ่ง บุคคลที่ เป็นมิจฉาทิฏฐิดิ่งลง ก็สอนไม่ได้เหมือนกัน ก็สำเร็จไม่ได้ แต่บุคคลที่ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิดิ่งลงคือเป็นมิจฉาทิฏฐิก็ตามแต่ว่าไม่ใช่ดิ่งลง ยังพอสอนให้กลับความเห็นได้ ดังนี้ ก็สอนให้สำเร็จได้ แต่ว่าถ้ามีมิจฉาทิฏฐิดิ่งลง คือ กลับความเห็นไม่ได้ ก็สำเร็จไม่ได้ อันหนึ่งบุคคลที่มีมานะ คือความถือตัว จัด ไม่ยอมรับคำสั่งสอน ก็สอนให้รู้ธรรมะไม่ได้เหมือนกัน เพราะมีมานะแรง ดังเช่นท่านอาจารย์ สนชัย ของ ท่านพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ เมื่อก่อนที่ท่านมาพบพุทธศาสนา เมื่อ ท่านทั้งสองมาพบพระอัสสชิ ได้ดวงตาเห็นธรรม ก็ได้มาชักชวนอาจารย์ ให้ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ท่านอาจารย์มีมานะแรง ถือตัวแรง เมื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ จะกลับมาเป็นลูกศิษย์อีกนั่น เป็นไปไม่ได้ ไม่ยอม จนถึงที่มีแสดงไว้ว่า บรรดาคนฉลาดก็ให้ไปหา พระพุทธเจ้าแต่คนโง่ก็ให้ไปหาท่านก็แล้วกัน เพราะว่า คนโง่นั้นมากกว่าคนฉลาด ท่านก็จะต้องมีลูกศิษย์มาก ก็เป็นอันว่า สำเร็จไม่ได้ คือมีมานะแรง อันหนึ่งจำพวกที่ ทำบาป จนถึงอนันตริยกรรม ทั้งห้า ก็ เข้าถึงธรรมะสำเร็จไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่า ถ้า ทำบาป แม้จะฆ่ามนุษย์เป็นอันมาก แต่ว่ามิใช่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ มิใช่ฆ่าพระอรหันต์ มิใช่ทำโลหิตุบาท แก่พระพุทธเจ้า คือไม่ได้กระทำอนันตริยกรรม ทั้งห้า ก็ยังมีโอกาสสำเร็จได้ แต่ถ้าทำอนันตริยกรรมทั้งห้าแล้ว เข้าถึงธรรมะสำเร็จไม่ได้ หลักทางพุทธศาสนาท่านแสดงไว้ดังนี้ ท่านพระองคุลิมาลนั้น ไม่ได้เข้าใน ลักษณะต้องห้ามเหล่านี้ คือว่า ท่านเป็นบุคคลที่มีพื้นทางปัญญา ก็อยู่ในสามจำพวกข้างต้นนั้น จึงมีสติปัญญาพอที่จะ รู้ธรรมะ เข้าถึงธรรมะสำเร็จได้ และท่านก็ไม่ได้มีมิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดที่ดิ่งลง ยังกลับตัวได้ ดังเช่นที่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสว่า พระองค์หยุดแล้ว แต่ว่า องคุลิมาลยังไม่หยุด จะเป็นข้อที่สะกิดใจท่านเป็นอย่างยิ่ง และเมื่อท่านได้ถาม ว่าหมายความว่าอย่างไร พระพุทธองค์ก็ทรงอธิบายว่าทรงหยุด การฆ่าการทำร้ายต่างๆ แต่องคุลิมาลนั้นยังไม่หยุด ยังฆ่ายังทำร้าย องคุลิมาลเองก็ได้สติ ก็เลย ทิ้งอาวุธทั้งปวงลงเหว เข้าขอบวชต่อพระพุทธเจ้า ก็แสดงว่า ในขณะที่ท่านเที่ยวฆ่าคนนั้นก็เป็นมิจฉาทิฏฐิคือเห็นผิดแต่ไม่ใช่ดิ่งลง เมื่อพระพุทธเจ้ามาตรัสสะกิดใจ ก็ได้คิด ก็ละความเห็นผิด สำนึกตนว่า พระพุทธเจ้าได้ทรงหยุดแล้วจริงๆ แต่ว่าตนองคุลิมานเองนั้นยังไม่หยุด จึงได้ตัดสินใจหยุดทันที ก็หยุดได้ทันที ก็แปลว่ากลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิได้ และก็ไม่มีมานะที่ถือตัว ว่าเป็นผู้วิเศษ เหมือนอย่างอาจารย์สนชัยของท่านพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะที่ยังไม่ได้บวชนั้น ยอมตน มาเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า และ แม้ท่านจะทำบาปกรรมเป็นอันมาก บาปกรรมที่ทำนั่นก็ยังไม่เป็นอนันตริยกรรม ยังไม่ได้ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ในตอนนี้ ก็ควรจะเล่าเรื่อง ที่แสดงไว้ในอรรถกถา ขยายความจากพระสูตร ที่มีความย่อว่า ท่านพระองคุลิมานนั้น ก็เป็นบุตรของพราหมณ์ปุโรหิต ในกรุงสาวัตถีนั่นแหละ ซึ่งมี บิดาชื่อว่าคัคคะ มารดาชื่อว่ามันตานี เพราะฉะนั้น เมื่อพระเจ้าปเสนทิโกศล ได้ตรัสถามและท่านตอบ ให้ทรงทราบชื่อ ของบิดามารดาของท่าน พระเจ้าแผ่นดินก็รับสั่งเรียกท่านว่า ท่านพระ คัคคะ มันตานีบุตร ที่แปลว่าท่านผู้เป็นบุตรของ คัคคะ พราหมณ์ และมันตานีพราหมณี เอาชื่อของพ่อแม่ มาเป็นชื่อของลูก เหมือนอย่าง พระสารีบุตร ที่จริงก็เป็น ชื่อของแม่แปลว่าลูกของนางสารี ก็จึงมาเป็นสารีบุตร พระเจ้าแผ่นดินก็เรียกพระองคุลิมานว่า คัคคะมันตานีบุตร แต่ว่าโหร ดูฤกษ์เกิดของท่านว่าเกิดในโจรฤกษ์ เด็กคนนี้ต่อไปจะต้องเป็นโจร ทีแรก บิดามารดาก็คิดจะ ไม่เลี้ยง แต่ความทราบถึงพระเจ้าแผ่นดิน ก็รับสั่ง ถามว่าเป็นโจร แก่ราชอาณาจักร หรือว่าเป็นโจร ของชาวบ้าน ชาวเมืองธรรมดา โหรก็ตอบว่าเป็นโจรของชาวบ้านชาวเมืองธรรมดาเท่านั้นไม่เป็นโจรทำลายราชอาณาจักร พระเจ้าแผ่นดินก็รับสั่งว่าให้เลี้ยงไว้เถิด บิดามารดาก็จึงเลี้ยงไว้แล้วก็ตั้งชื่อ ว่าอหิงสกะ ที่แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนใคร ก็จะตั้งชื่อให้ดีนั่นเอง และเมื่อเติบโตขึ้น บิดามารดาก็ส่งท่านไปเรียน วิชา ในสำนักทิศาปาโมกข์ ท่านก็ได้เข้าไปเรียนในสำนักของอาจารย์ผู้มีชื่อเสียงผู้หนึ่ง ท่านได้ตั้งใจเรียนด้วยปฏิบัติอาจารย์ดีด้วยก็เป็นที่รักใคร่ของอาจารย์ ลูกศิษย์อื่นๆก็ริษยา จึงไปยุอาจารย์ ว่าอหิงสกะมานพนี้ คิดทำลายอาจารย์ อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ถือตัวว่าอาจารย์รักถือตัวว่าเรียนเก่ง ทีแรกอาจารย์ก็ไม่เชื่อ เมื่อลูกศิษย์ที่ริษยาไปยุยุบ่อยๆเข้า อาจารย์ก็ชักจะคล้อยตาม เชื่อ ว่าอหิงสกมานพ คิดจะทำร้ายอาจารย์จริง ฉะนั้น เมื่อสอนไป จนใกล้จะจบ อาจารย์ก็บอกว่า จะศึกษาให้จบศิลปศาสตร์นั้น จำจะต้องไปประกอบกรรมสำคัญ อย่างหนึ่ง คือจะต้องไปฆ่าคน เมื่อฆ่าคนหนึ่งแล้วก็ตัดเอานิ้วมือมา ร้อยเป็นพวงไว้ นับให้ได้1,000 เมื่อฆ่าคนได้1,000 คนแล้ว ให้นำเอานิ้วมือมาให้อาจารย์ อาจารย์ก็จะประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ ในที่สุด อันเป็นจบวิชาสูงสุด และหิงสกมานพอยากจะได้วิชาที่สูงสุด เชื่ออาจารย์ ก็ออกไป เป็นโจรฆ่ามนุษย์ แล้วก็เก็บนิ้วมือมาร้อยไว้ร้อยไว้ ในเรื่องก็เล่าว่าในบางคราวนิ้วมือก็หายไปเน่าไปบ้างหายไปบ้าง จำนวนก็หายไปอีก ก็ต้องไปฆ่าคน รวมเข้ามาใหม่เพื่อจะให้นิ้วมือที่ตัดมาครบถึง1,000และที่ อาจารย์ทำดังนั้นก็ได้คิดว่า ถ้าลูกศิษย์คนนี้ไปทำอย่างนี้แล้วก็จะต้องพบ คนที่เขามีฝีมือดี ฆ่าตาย หรือไม่เช่นนั้นทางบ้านเมืองก็จะต้องปราบปราม ฆ่าให้ตาย เป็นอันว่าอาจารย์ก็ไม่ต้องกำจัดลูกศิษย์ ลูกศิษย์ไปทำ กรรมอย่างนี้ ต้องถูกเขากำจัดเอง แต่ในเรื่องนี้นั้น บางท่านก็สันนิษฐานว่า ได้มีลัทธิ บางลัทธิในครั้งนั้น สอนอย่างนั้น คือสอนให้ฆ่าคนเท่านั้นเท่านี้ แล้วจึงจะสำเร็จวิชา ถ้าหากว่า ลัทธิของอาจารย์ เป็นอย่างนั้น อาจารย์ก็คงจะบอกไปตามลัทธิ ไม่ใช่เป็นอย่างที่ พระอรรถกถาจารย์เล่าก็ได้ แต่อย่างไรก็ดี เมื่ออหิงสกมานพ ได้ไปฆ่าคน มากมายเข้ามากมายเข้าและก็ตัดนิ้วมือมาร้อย เป็นพวง ก็เลยได้ชื่อว่าองคุลิมาน มีมาลา คือระเบียบแห่งนิ้วมือ เหมือนอย่างพวงดอกไม้ ก็คือมาลาแห่งดอกไม้นี่ก็เป็นพวงนิ้วมือ องคุลิมานก็แปลว่าพวงนิ้วมือ และตามเรื่อง ก็เล่าว่า บิดามารดาขององคุลิมานก็เดือดร้อนเป็นอันมาก ที่ลูกออกไปเป็นโจรเช่นนั้น จนถึงกับมารดา ตัดสินใจ ว่าจะออกไป พบบุตร และแนะนำบุตรให้กลับตัว และ ถ้ามารดาขององคุลิมานออกไปพบ ก็เกรงว่า องคุลิมานจะต้องฆ่าแม่ เพราะว่ายังได้นิ้วมือไม่ครบพัน แล้วใกล้จะครบพัน แล้วในตอนหลังๆองคุลิมานก็ได้นิ้วมือยากเข้าเพราะคนพากันเกรงกลัว ไม่กล้า ที่จะ เดินทางออกไป ในถิ่นที่องคุลิมานอาศัยอยู่ คนในถิ่นที่องคุลิมานอาศัยอยู่ก็พากันอพยพหนี และองคุลิมานก็คงจะไม่กล้าเข้าบ้านเข้าเมืองโดยตรงก็จะกลัวจะต้องถูกทหารทำลาย ก็ต้องหลบอยู่ในป่า ก็เป็นอันว่า ได้นิ้วมือมายังไม่พอและใกล้จะพอ จนถึงกับที่พระอาจารย์เขียนไว้ว่าขาดอีกนิ้วเดียว ก็จะได้ครบพัน ตอนนี้ถ้ามารดาเดินทางออกไป องคุลิมานก็จะต้องฆ่าแม่ เพื่อจะให้เดวนิ้วมือครบพัน แล้วถ้าฆ่าแม่แล้วก็เป็นอันว่า ได้ทำอนันตริยกรรม เมื่อทำอนันตริยกรรมแล้ว ก็เป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าโปรดไม่ได้ เพราะเป็นมหันตกรรม กรรมหนักอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้า ได้ทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัยขององคุลิมาน ว่าอุปนิสัยของมรรคและผลมีอยู่ และพระองค์ไปโปรดทันเวลา คือออกไปให้ก่อน แม่จะไป และ ได้ โปรดพระองคุลิมานได้แล้ว ก็เป็นอันว่า จะได้ช่วยให้องคุลิมานนั้น ไม่ต้องทำอนันตริยกรรมด้วย และได้ละ อกุศลกรรมทั้งหลายได้ด้วย กลับตัวได้ มาเป็นคนดีต่อไป พระพุทธเจ้าจึงได้เสด็จออกไป โปรดพระองคุลิมาลได้สำเร็จ ท่านเล่าไว้อย่างนี้ และ ในบทที่สวดนั้น ก็สวดบท ที่พระพุทธเจ้าสอนให้ท่านพระองคุลิมาล ไป แสดง แก่หญิงมีครรภ์ คือแค่ บทที่ว่า ยะโตหังภกินิอริยายยาติยายาโต นาภิชานามิสันจิตจปานัง ยีวิตาวโรเปตาเตนะสัจเจนะโสติเตโหตุโสติกปัสสะ พระก็สวดเท่านี้ ดังที่ได้แสดงคำแปลไปแล้ว